ขั้นตอนแรกนะครับเราจะตั้งกระทะให้ร้อนแล้วเติมน้ำให้เดือดเลยครับเสร็จแล้วนำเอาเครื่องในไก่ที่เราล้างแล้วนะใส่ลงไปเลยครับ อันนี้ใส่ลงไปเพื่อจะ ต้มให้สุกก่อนจะได้ผัดง่ายๆครับ ครับพอ <coughs> พอเครื่องในเดือดนะครับเริ่มสุกนะเราก็จะตักขึ้นเลยครับ ตักขึ้นมาพักเอาไว้ ครับตอนนี้เราก็ได้ เครื่องในนะครับเออเครื่องในที่สุกแล้วพร้อมผัดไล่ร้อนเลยครับ ครับหลังจากนั้นเติมน้ำมันลงไปครับ เติมน้ำมันลงไปนะฮะ ให้น้ำมันร้อนๆเลยครับ เสร็จแล้ว นำเอาพริกตำนะฮะพริกตำที่เราตำเอาไว้หยาบๆนะครับใส่ลงไป นะครับรอน้ำมันร้อนสักพักหนึ่งครับ ครับ ครับนี่ครับ ผัดให้พริกหอมเลยครับ หลังจากนั้นเราก็นำเอาในส่วนของเครื่องในไก่ครับที่เราต้มสุกแล้วนะครับลงไปผัด ตอนนี้ไฟไม่ต้องแรงมากครับพอประมาณ นะครับ ครับเราก็จะในส่วนของ นะใส่น้ำมันหอยลงไปหน่อยนึงครับ ไม่ต้องเยอะ กะพอรู้รู้มือครับ เติมซีอิ๊วขาวลงไปหน่อย ใส่น้ำลงไปนิดนึงครับ เติมน้ำตาลลงไปหน่อยหนึ่งตักเชิงหนึ่งช้อนพอครับ ทิ้งไว้สักพักครับ เราก็จะเอานำ ในส่วนของ ใบกะเพราครับใส่ใบกะเพราเยอะๆขนาดนี้เลยครับใส่ลงไปเลย นะครับ นี่ครับ กบทิ้งไว้ก่อนนะครับ กบเอาไว้เพื่อให้ไอของตัวที่เราผัดเครื่องในไก่โชยขึ้นมาบนใบกะเพราครับ เสร็จแล้วพอเริ่มเดือดเต็มที่เราก็จะเริ่มพลิกเอาใบกะเพราใส่ลงไปครับ นี่ครับใบข้างล่างผัดรวมกันเลยครับ ครับตอนนี้กะเพราเริ่มเดือดแล้วครับ อ่าเนี่ยเป็นยังไงมั่งครับ ใบกะเพราเยอะๆหอมๆเลยครับ ครับ เท่านั้นแล้วครับท่านผู้ชมเราก็จะได้ในส่วนของ เราจะได้ในส่วนของผัดเครื่องในไก่ใส่ใบกะเพราครับ เดือดแล้วครับ ครับเราจะทำการตักเสิร์ฟได้เลยครับนี่ครับ ครับเราก็จะได้ในส่วนของ นะครับผัดกะเพรานะครับไปรับทานเลยครับ นี่ครับ ง่ายๆครับท่านผู้ชมครับนะครับผัดกะเพราเครื่องในไก่ครับ